สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนแบบนี้เป็นประจำทุกๆวันนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับตำแหน่งงาน พี่เลี้ยงเด็กมืออาชีพ รายได้สูงถึง 25,000 บาท ก็มีที่พักฟรีอาหารฟรีนะคะ ในครั้งนี้ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ และที่สำคัญเลย ขอให้ทุกท่านนะคะที่สนใจตำแหน่งไหน กรุณาฟังคลิปให้จบกันด้วยนะคะ เพราะในคลิปเจนจะบอกรายละเอียดเบื้องต้นไว้เกือบหมดแล้วนะคะ ก็กรุณาฟังคลิปให้จบกันด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เจนได้นำตำแหน่งของทางบริษัท Hey Helper จำกัดนะคะ อยู่แถวเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร ประกาศรับสมัครพี่เลี้ยงเด็กมืออาชีพ รายได้ต่อเดือนนะคะ 18,000 บาทถึง 25,000 บาท โดยครั้งนี้ทางบริษัทประกาศรับ 2 อัตราค่ะ หน้าที่หลักๆของ พี่เลี้ยงเด็กมืออาชีพนะคะ ก็มีหน้าที่เลี้ยงน้องอยู่กับน้อง ใกล้ชิดน้อง ทั้งอาบน้ำแต่งตัว ป้อนนม พาน้องเข้านอนนะคะ ก็คือเหมือนเลี้ยงลูกหนึ่งคนนะคะ ก็จะอยู่กับเขาตลอดนะคะ รับผิดชอบทุกอย่างเกี่ยวกับน้อง ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ขวดนม ยันเสื้อผ้าในห้องนอนอะไรคือทั้งหมดเลยนะคะ เกี่ยวกับน้องทั้งหมด ก็คือเหมือนเป็นแม่อีกคนของน้องเลยค่ะ ส่วนสวัสดิการของที่นี่นะคะ ก็จะมีโบนัสให้ มีวันหยุดวันลาพักร้อนต่างๆ ตามกฎหมายแรงงานเลย มีประกันสังคมให้ มีค่าทำงานล่วงเวลา มีท่องเที่ยวประจำปี มีกิจกรรมสันทนาการ มีเงินสนับสนุน เช่น งานแต่งงานอุปสมบทต่างๆนะคะ แล้วก็สวัสดิการอีกมากมาย เช่น มีที่พักฟรี อาหารฟรีนะคะ อยู่กับนายจ้าง ก็แทบจะไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ ก็สามารถเก็บเงินได้เต็มๆเลย นอกเหนือจากที่เราอยากได้โน่นได้นี่นะคะ ก็สามารถเก็บเงินได้เต็มที่เลยนะคะ สำหรับตำแหน่งนี้ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ ก็ขอว่าเป็นเพศหญิง อายุ 18 ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษา ขอเป็นคนที่รักเด็ก มีจิตใจดี มีประสบการณ์เลี้ยงเด็ก หากมีประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกนายจ้างนะคะ ก็จะรับพิจารณาเป็นพิเศษด้วย ก็อย่างที่เจนบอกไป เขาจะมีที่พักฟรี อาหารฟรี คือกินนอนอยู่กับนายจ้างนะคะ มีประกันสังคมให้ด้วย สำหรับใครที่ฟังรายละเอียดเบื้องต้นแล้วสนใจอยากสมัครต้องมีวิธีสมัครยังไง วิธีการสมัครนะคะ ก็วิธีแรกคือ สามารถสมัครด้วยตัวเองที่บริษัทเลย หรือจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ ซึ่งบริษัทแห่งนี้นะคะ จะอยู่แถวคลองจั่นนะคะ แขวงคลองจั่น เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานครนั่นเอง หรือใครที่บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด ไม่อยากเดินทางนะคะ ไม่อยากไปพบปะผู้คนเยอะๆ ก็สามารถสมัครผ่านทางอีเมลนี้ได้เลยนะคะ ก็อีเมลตัวสีแดงๆนี้ บริษัทนี้ไม่มีเบอร์โทรให้นะคะ เน้นไปสมัครด้วยตัวเองจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าบางคนนะคะ อายุเยอะแล้ว แต่ว่าเคยมีประสบการณ์ หรือว่าเคยผ่านงานร่างกายยังแข็งแรง มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูเด็กมาก่อน อันนี้ถ้าไปสมัครด้วยตัวเองจะดีที่สุดค่ะ เขาจะได้ดูว่าถึงเราอายุเยอะแล้ว แต่เรายังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนั่นเอง ก็ใครที่สนใจคลิปนี้ก็อย่าลืมไปสมัครกันนะคะ หรือใครที่บอกว่ายังไม่สนใจตำแหน่งนี้ มีตำแหน่งอื่นหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์ถามเจนได้ ถ้ามีนะคะ เจนย้ำว่าถ้ามีเจนจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะ และช่วงนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เหมือนเดิม แต่ว่าเจนอาจจะตอบช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้งานเจนเยอะมากเลย แต่ก็จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วก็จะพยายามหางานที่ทุกหลายคนมาคอมเมนต์ไว้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ